ดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ นครนายกค่ะ ใกล้แยกจปรนะคะ วิวเขา 180 องศาเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นถนนนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะกว้างนะคะ กว้าง 6 เมตรเลยนะคะเปิ้ลบอกให้นะคะ กว้าง6เมตร แต่ตอนนี้เรายังไม่เคลียริ่งนะคะ เนื่องจากว่าเรากำลังรอให้ชาวนานะคะทำนาเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่ค่ะ ที่ธงสีชมพูเราปักอยู่นะคะ เราจะมีแบบขายยกด้วยนะคะ แบบนักลงทุนนะคะ ท่านจะมีกำไรตั้งแต่ซื้อเลยนะคะ 5 ไร่นะคะA แปลง A ก็ 5 ไร่นะคะ แปลง B ก็ประมาณ 7 ไร่นะคะ แปลง D ก็ประมาณ 8 ไร่นะคะ เราขายยกแปลงนะคะสำหรับ A B D นะคะ เราขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ 890,000 บาทนะคะ อยู่ใกล้แยกจปรเพียงแค่ 1 กิโลเท่านั้นนะคะ ท่านดูวิวเขาได้เลยนะคะ ท่านดูวิวเขาได้เลยนะคะ วิวเขา 180 องศาเลยนะคะ ที่ดินใกล้แยกจปรนะคะ แพงนะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ แพง แต่อันนี้เราขายในราคาที่ย่อมเยานะคะ น้ำไฟเราดึงเข้าให้นะคะ น้ำไฟเราดึงเข้าให้ ถนนเราก็จะปรับใหม่นะคะ เราก็จะทำการปรับเกลี่ยใหม่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเปิ้ลนะคะ เนี่ยที่ธงสีชมพูปักอยู่นะคะ ก็จะว่างอยู่ 3 แปลงนะคะ C3 C4 C5 แปลงละ 2 ไร่นะคะ เราขายไร่ละ 990,000 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ นี่คือดูบรรยากาศโดยรอบนะคะนั่นนะคะ ท่านจะเห็นไหมคะนะคะจะใกล้แยกจปรนิดเดียวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ที่รถวิ่งวิ่งนะคะ ตรงนั้นนะคือแยกจปรนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลชี้ให้ดูนะคะนั่นคือแยกจปรนะคะนั่นนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เราขายนะคะ เราขายราคาถูกมากนะคะ ที่ดินใกล้แยกจปรนี่แพงมากเลยนะคะเปิ้ลจะบอกให้นะคะ ที่ดินจังหวัดนครนายกค่ะ สนใจรีบทักหาเปิ้ลค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนัน 0954018698 ค่ะ